สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ helicopter มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นงานลูกค้านะครับกับฮอ เป็นฮอ TAROT นะครับ ซึ่งในคลิปสั้นเนี่ยที่ผมถ่ายไปเนี่ยก็คือก็จะบอกว่าชุดไฟไม่รู้อะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ ผม จะมาบอกท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ แล้วก็ วันนี้ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ไปงานคลอง 11 นะครับ พอดีผมมีงานลำนี้เข้ามาก็ต้องรีบทำให้เขานะฮะก็เลยไม่ได้ไป ต้องไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เลยไม่ได้ไปถ่ายบรรยากาศมาฝากกับท่านผู้ชม ก็ ถือว่าเป็นงานใหญ่เสียดายมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูอีกทีดีกว่า นะครับ วันนี้ผมต้องมาเคลียร์ลำนี้ให้กับลูกค้านะฮะ ก็เสร็จแล้วก็บินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา บินให้กับท่านผู้ชมได้ดู เดี๋ยวจะมาไล่เรียงก่อนนะฮะว่ามีชุดไฟอะไรบ้างแล้วก็ใช้วิทยุของอะไรนะฮะ ลำนี้นะครับก็ใช้วิทยุเป็น Radio Link นะฮะ AT9S AT9 นะครับ ไม่ใช่เป็น AT9S นะครับเป็น AT9 เป็นตัวแรกเลยมั้ง นะครับเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็ส่วนของตัวลำเนี่ย ดูเลยนะฮะกล่อง KDS E-bar V2 นะครับ KDS E-bar V2 servo ยกพีเนี่ยเป็นของ ALZRC นะฮะ ALZRC ไม่เห็น เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ มันค่อนข้างที่จะย้อนแสง ยกพีนะครับเป็นของ ALZRC DS 45 DS 452 PM นะฮะ3ตัว ตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นตัว อะไรนะ KST Golf นะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวนั้น แต่พอมาดูอีกทีไม่ใช่นะฮะ ถัดมา servo กันหางเป็นของอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นตัวสีน้ำเงิน น่าจะเป็นของจีนแหละ แต่ก็เปลี่ยน arm servo ใหม่นะครับ arm servo ตัวที่เป็นกลมๆที่ให้มา มันจะ มันค่อนข้างที่จะ limit มันไม่ได้ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตอนแรกมันจะเป็น4ขา ผมก็ตัดเหลือขาเดียวนะฮะ ก็จะ ตั้ง limit ได้ แล้วก็มีความยาวที่ ยาวมากขึ้นนะครับ ลำนี้เป็นหางสายพานนะฮะ เป็นหางสายพานเป็น tie rod เนี่ยแหละ ข้างหน้าเป็น tie rod นะครับ แล้วก็แปลงหางเป็นหางหลังเป็นสายพาน ตัวชุดหางเนี่ยจะเป็นของ Tarot Sport นะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ เป็นรุ่นเก่า ก็ใช้ได้ใช้ด้วยกันได้นะฮะ แล้วก็เป็นชุดพลาสติกทั้งชุดเลย speed นะครับ เป็นของอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ย ไม่มี soft start ด้วยนะครับ ก็เล่นได้อยู่ เล่นได้ มอเตอร์ก็เป็นของอะไรก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะฮะ มอเตอร์ไม่มีบอกอะไรเลยนะ ไม่มีบอกเหมือนของควอนตัมเลยอะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นะครับ ชุดไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ชุด head ก็เป็น DFC นะครับ ถ้าเป็น DFC จะ มีลักษณะก็คือตัวก้านตัวเนี้ยมันจะมาเชื่อมต่อ กับ swash plate โดยตรงนะครับ จากตัว grip base นะครับ เชื่อมต่อโดยตรงเลย นะครับ base ก็ สวยนะ base แต่ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไร ลำตัวเป็นของ tie rod ขาสกีหักนะ ตอนส่งมาผมก็เลยเอาของ X360 ใส่ให้ อันนี้ผมไม่คิดตังค์นะ ผมให้ฟรี ไม่รู้แหละ ช่วงนี้ใครส่งฮอมาให้ผมอะอะไรที่แบบว่าผมพอยัดเข้าไปได้แล้วผมก็ให้ฟรีๆไปเลยนะ คือไม่เก็บตังค์อย่างเงี้ย เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้ไปเลย เพราะว่าอันเก่าที่ส่งมาเป็นสีแดงมันหัก อันนี้ผมให้ไปเลยฟรีๆ มันเหลือๆนะ ของมันเหลือ ก็เลยให้ไป นะครับ อยากให้เอาไปบินเล่นกันเนาะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู คลิปการบินดีกว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ อ่ะก่อนอื่นนะฮะ ก็เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ไม่ได้เอามา พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ยลืม แบตลูกค้าไม่ได้ให้มานะ ผมก็แบตของผมใส่เข้าไป เป็น JFIY ของผมเองที่ผมมีขายนะ แต่เพื่อนๆดูแล้วจะสั่งไม่สั่งก็แล้วแต่ นะครับ ผมซื้อมาบินเล่น <laughs> อันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะ ผมเอาไว้เล่นเครื่องบินปีกแหละ แต่ก็ใช้ร่วมกับฮอลำนี้ได้นะครับ เสียบแบตนะฮะ เปิดวิทยุแล้วเราก็เสียบแบต รอให้มันเซตตัวก่อนนะ รอให้มัน จึ๊ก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 ก่อน โหนานเหมือนกันนะเนี่ย ก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะฮะ ทำไงได้อยากบินก็ต้องรอหน่อย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะเซ็ตตัวนานจัง ก็คือฮอลำนี้บอกว่าถ้าอยากบินก็ต้องรอหน่อย นะฮะเดี๋ยวบินนิ่งๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ นิ่งกริบเลยนะครับ นิ่งมากๆเลย โอเค Nose in นะฮะ nose in บินได้ประมาณ3 นาทีก็ควรจะลงได้แล้วนะฮะ อันนี้รอบตั้งไว้ที่60นะครับ รอบโหดน่าดูเลยนะฮะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับบินนิ่งไหมครับ นิ่งมากๆแล้วก็หางนี่คือตอนแรกที่ผมทำนะก็คือจะโบกๆนะครับโบก ผมก็เลยมา ปรับใหม่นะครับปรับใหม่หลายๆอย่างเลย นะครับ ก็ดูเช็คความลื่นไม่ลื่นหรืออะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ limit ตัวเนี้ย ก็ทำใหม่ นะครับทำใหม่ เปลี่ยน arm แล้วก็ตั้ง limit กันหางใหม่ ก็ถือว่าบินได้ดีนะฮะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะฮะ <laughs> อันนี้ขำๆนะฮะขำๆ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ 450 ลำนี้หางสายพานนะครับ กล่อง KDS ชุดไฟ ยกพีทเนี่ยก็จะเป็นของ ALZ นะครับ แต่กันหางกับ ตัวมอเตอร์ speed ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะฮะก็รีวิวตามสภาพที่เห็นตามความจริงแบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมแล้วฝากกด Subscribe หรือว่าใครที่มีฮออยากจะให้มา ซ่อมเซตประกอบหรืออะไรยังไงก็ทักติดต่อผมมาที่เบอร์โทรที่อยู่ทางด้านล่างของคลิปนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลย มีอะไรก็เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ การเซตฮอการปรับหางฮอมีปัญหาลองมาคุยกันก่อนได้นะฮะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ